สอง เย่ วันนี้ฉันไปได้ตัวนี้มาจ้ะชาดา นาการะ หรือเปล่า มันอ่านว่าอะไร ไม่รู้ อันนี้เป็นไวน์มัลเบอรี่นะคะ คือแลดูแล้วจะเป็นไวน์ที่แบบเป็นไวน์ท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ปะ เก็บไว้นาน มันก็ได้เวลาเปิดแล้วปะ วันนี้วันดี ว่าแต่ว่าเปิดยังไง ค่อยๆหมุน หมุนหมุนหมุน <laughs> จะได้กินไหม อืม ไม่ได้กิน เปิดไม่เป็น เสิร์ชแป๊บ คือจะกินอะไรที่ไม่ใช่เบียร์เนี่ยมันก็เปิดยากเหมือนกันเนาะบางทีอะ สอง เย่ ได้กินสักที กลิ่นนี้กลิ่นนี้แหละ น่าชื่นใจ ขออนุญาตรินนะคะ ซิมดูนะคะ อร่อย หวาน คือไม่ชอบไวน์แบบฝาดๆ เคยกินแหละ มันฝาดไปมันก็ไม่อร่อยเนาะ แต่หอมอะ อร่อยมากเลยอะ Cheers.